คำเตือนนิดๆหน่อยๆ คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเกมบางส่วน
Not in a million years.
อืม ไม่ต้องพูด มันเข้าถึงง่ายและยอดชายเอจี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เคยได้เล่น จนมาถึงปัจจุบันที่ผมต้องกลับไปเล่นอีกครั้ง เพื่อเอามาทำวิดีโอนี้ ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นเกมสนุกเกมหนึ่งไม่ได้เข้าขั้นแย่อย่างที่ใครเขาสาปส่งกันเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันผมก็พอจะเข้าใจว่าทำไมแฟนคลับเดนตายถึงไม่ชอบเกมเวอร์ชันนี้ หลาย ๆ เรื่องที่เขาด่ากันผมก็เห็นด้วย ถ้ามองมาในฐานะคนที่ผูกพันกับ Devil May Cry มาอย่างยาวนาน เอางี้แล้วกันครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไประลึกถึงเกมฉบับรีบูตนี้กันในหลายแง่มุมเท่าที่จะนำเสนอได้ พร้อมกันไหม ไป ลุยกัน ก่อนจะเข้าสู่ part อื่นๆ ผมอยากให้พวกคุณได้รู้จุดประสงค์ที่ Capcom สร้างเวอร์ชันรีบูตนี้ขึ้นมาก่อนครับ คุณจะได้เข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดเสียงแตกและความเกลียดชังของเกมนี้ขึ้นมา แต่ใครจะข้ามไปดู part เนื้อเรื่องหรือว่า part gameplay เลยก็ได้นะครับ ผมทำ timestamp ไว้ให้แล้ว ส่วนใครอยากฟังกันแบบยาวๆเนี่ยก็จัดไปครับ แต่ผมจะเตือนไว้ก่อนนะว่ามันอาจจะมีหลายคำพูดที่แทงใจดำแฟนๆอยู่บ้าง จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ที่จะสร้าง Devil May Cry ฉบับ Reboot เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปในปี สองพันแปด ปีที่ Capcom วางขาย Devil May Cry สี่ ครับ ที่มันค่อนข้างประสบความสำเร็จพอตัวแหละ ทำยอดขายแซงสูงกว่าทุกภาคก่อนหน้านี้ถึง สองจุดสาม ล้านชุดในปีนั้น และถ้ารวมกับเวอร์ชั่น พี ซี มันก็ขายได้มากถึง สองจุดเจ็ดห้า ล้านชุดเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามในแง่ยอดขายเนี่ย เมื่อเทียบกับเกมแอคชั่นอื่นๆในตลาด มันสู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเจ้าอื่นเนี่ยขั้นต่ำนี่คือ สี่ ล้านชุดนะครับ ทั้งๆที่เกมภาคนี้วางจำหน่ายตั้งหลายแพลตฟอร์ม แถมเงินที่ลงทุนไปกับการพัฒนาก็ไม่ใช่น้อยๆ Capcom พิจารณาด้วยตัวเองว่าสาเหตุที่ Devil May Cry สี่ มันไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งไว้ อาจเป็นเพราะตัวเกมมันเข้าถึงยากไป มันอาจจะถูกใจเกมเมอร์สาย hardcore ก็จริง แต่ถ้ามันสามารถทำให้เข้าถึงฐานคนเล่นได้กว้างกว่านี้แบบระดับ Worldwide หรือให้เจาะจงหน่อยคือให้ถูกใจซีกโลกตะวันตก ที่เป็นตลาดใหญ่ที่สุดของวงการเกมในยุคนั้น จะเป็นอะไรที่ดีกว่าไม่ใช่หรอครับ พวกเขาเลยมีความต้องการที่จะทำให้เกมซีรีส์นี้เข้าถึงได้ในระดับโลก และการจะทำแบบนั้นได้ ทีมพัฒนาก็จำเป็นจะต้องเข้าใจจริตของระดับ Worldwide Capcom เลยตามหาทีมพัฒนานอกประเทศที่พอจะเข้าใจแก่นของ Devil May Cry อยู่บ้าง จนในที่สุด Capcom ก็ได้เจอเข้ากับ Ninja Theory ที่ในตอนนั้นมีผลงานคือ Heavenly Sword และ Enslaved Odyssey to the West ซึ่งทั้งสองเกมมันก็ได้ feel Devil May Cry พอสมควรครับ ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรเพราะ Ninja Theory เป็นแฟนของซีรีส์นี้ และพวกเขาก็ตอบตกลงรับโปรเจกต์นี้มาทำ เรียกว่าเหมือนความฝันเป็นจริง ได้สร้างเกมที่ตัวเองเป็นติ่งครับ โจทย์ของ Capcom เนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้ Devil May Cry ภาคนี้สามารถมัดใจเกมเมอร์ชาวตะวันตกได้ Ninja Theory ก็เลยจัดให้ครับ โดยลำดับแรกที่ไม่มีปัญหาใดๆเลยในช่วงพัฒนาคือระบบการเล่น ที่พวกเขาพยายามทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้น แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์คือ Stylish Action หรือระบบการต่อสู้ที่ความสนุกจะเอนเอียงมาฝั่งผู้เล่นที่ต้องมีการต่อคอมโบได้อย่างลื่นไหลรวดเร็วหลากหลาย มีช่องว่างให้ผู้เล่นได้ใส่ความสร้างสรรค์ในการแต่งเติมท่าต่อสู้ให้ออกมาเป็นคอมโบที่ต่อเนื่อง ว่าง่ายๆคือสนุกไปกับการทำอะไรเท่ๆ โดยที่ผลลัพธ์มันมาจากการที่ผู้เล่นควบคุมได้อย่างชำนาญและเก่งกาจ ในขณะที่ด้านของการดีไซน์ทั้งฉากทั้งศัตรู หรือตัวละครต่างๆ ก็เป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ให้มันมีความเป็นอเมริกันชน เล่นกับคอนเซปต์งานศิลป์ที่มันฉูดฉาด แสบสัน แตกต่างจากเกมเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ แต่มีอยู่จุดเดียวที่ Ninja Theory เกรงใจ และไม่สามารถสะบัดความเป็นต้นฉบับจนหมดคราบ คือตัวละครดันเต้ครับ พวกเขา draft ออกมาหลายเวอร์ชั่นมากเลยนะครับ ที่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ผมขาวและก็เสื้อผ้าที่ต้องคุมโทนสีแดง แต่ Capcom บอกไม่ต้อง มึงจัดมาเลยเฟี้ยวๆ ทำยังไงก็ได้ให้คนตะวันตกมันชอบ สำหรับใครที่มองว่า Ninja Theory เป็นไอ้กันไม่สนสี่สนแปด ไม่ใช่นะครับ Capcom เนี่ยเป็นคนบอกเองเลยว่าช่างหัวดันเต้ขี้แอคสิวะ เอาดันเต้เวอร์ชั่นมะกันมาเลย แต่โอเค ในช่วงโปรโมทเกมเนี้ย Ninja Theory ก็ทำอะไรล้ำเส้นไปเยอะอยู่ครับ คือพอได้คำสั่งจาก Capcom ที่มันตรงฉินแบบเนี้ย skill ปากของพี่ๆ ก็จิกกัดดันเต้เวอร์ชันเดิมซะมันเลย เวลาให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ย พวกเขามักจะบอกว่าการแต่งตัวแบบดันเต้เนี่ยมันเชิมบ้างละ cringe บ้างละ สารพัดเลยที่จะกัดได้ครับ และแล้วในปี สองพันสิบ ที่งานโตเกียวเกมโชว์ เราก็ได้เห็น teaser สั้นๆของโปรเจกต์ Devil May Cry ภาคต่อไป ที่มันช็อกแฟนๆ เป็นอย่างมาก ชายตัวผอมๆ เอวบางที่ถูกขึงอยู่ตรงนั้นเนี่ย คือดันเต้ครับ แถมซีนถัดมาเรายังเห็นพี่แกสูบบุหรี่ และสภาพพี่แกเนี่ยมันดูเรื้อนเหลือเกิน บอกเลยว่าในตอนนั้นเสียงแตกแบบชัดเจนมาก แต่โดยมากเนี่ยจะเอนเอียงไปทางกรนด่าเสียมากกว่าครับ ว่าเอ็งทำอะไรกับดันเต้ สภาพอย่างกับคนติดยา กระแสในตอนนั้นนี่แย่มากเลยนะครับ แถมอะไรเข้าสิงทีม Ninja Theory ก็ไม่รู้ พวกเขาแซะกระแนะกระแหนดันเต้เวอร์ชั่นเก่าจนสนุกปาก ซึ่งมันก็ทำให้โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยลุกเป็นไฟ จนพวกเขาต้องยอมปรับโมเดลดันเต้ใหม่ให้มันดูเป็นผู้เป็นคน และในปี สองพันสิบสาม เกมของจริงก็ได้ออกวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ส่วนในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเกมนี้มีอะไรที่น่าพูดถึงบ้าง แม้จะผ่านมาแล้วกว่า สิบเอ็ด ปี
Just be careful. It can get rough in there.
I like it rough.
เนื้อเรื่องของ DmC Devil May Cry เออ ชื่อเกมแม่งซ้ำกันสองรอบเลย <laughs> จะถูก set up อยู่ในยุคปัจจุบันที่นอกเหนือจากการมีอยู่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ก็ยังมีเผ่าเทวดาและปีศาจปะปนอยู่ในสังคม เพียงแต่ในโลกปกติ พวกเขาจะมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ทั่วไป แต่ในมิติทับซ้อนลิมโบ ทั้งสองเผ่าพันธุ์ถึงจะสามารถเปิดเผยร่างที่แท้จริงออกมา และสามารถใช้พลังความสามารถได้อย่างเต็มที่ ซึ่งทั้งสองโลกนี้จะสามารถส่งผลกระทบต่อกันได้ ตัวอย่างก็คงจะเป็นฉากนี้ที่ชิงช้าสวรรค์ในโลกลิมโบ มันพังจากการต่อสู้กันระหว่างดันเต้และปีศาจ พอมาในโลกแห่งความเป็นจริง มันกลับเป็นอุบัติเหตุที่อยู่ดีๆ ชิงช้าก็พังโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเรื่องราวของเกมได้เริ่มต้นในเมืองลิมโบซิตี้ มหานครที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายให้แก่ประชาชน ที่แม้จะฟังดูเป็นเมืองที่น่าอยู่ แต่แท้จริงแล้วมันคือแผนการชักใยทำให้มนุษย์ตกเป็นทาสของจอมปีศาจในคราบนักธุรกิจใหญ่มากด้วยอำนาจ นามว่ามันดัส ที่ต้องการจะหลอมรวมโลกปกติ เข้ากับมิติทับซ้อนที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในชื่อลิมโบ เพื่อที่มันจะได้ปกครองได้ทั้งสองโลก แต่แผนการดังกล่าวของมันดัสก็ไม่ได้ถูกโปรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะได้มีกลุ่มกองกำลังต่อต้านในชื่อ The Order ที่พยายามเปิดโปงแผนการที่แท้จริงของมันดัส ที่พวกเขาพร้อมจะทำการปฏิวัติครั้งใหญ่ ด้วยการได้รับความช่วยเหลือจากดันเต้ ชายหนุ่มที่สูญเสียความทรงจำในวัยเด็ก ที่ใช้ชีวิตเสเพลไปวันๆ ในฐานะนักล่าปีศาจที่มีความสามารถในการข้ามไปมาระหว่างโลกปกติและมิติลิมโบ ผมว่าคอนเซปต์หรือแนวคิดหลายๆอย่างในเนื้อเรื่องภาคนี้มันน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับ มันมีความจริงจังมากขึ้น จับต้องได้มากขึ้น ตัวอย่างง่ายสุดเลยเนี่ยก็คือจอมปีศาจที่ปกติเนี่ยมันมักจะแบบหัวเราะแบบ <laughs> ข้าจะมาครองโลก ก็นำเสนอให้มันกลายเป็นภัยร้าย ผ่านผู้มีอำนาจจากทุนนิยม ที่สั่นคลอนการเมืองการปกครอง มันก็ดูเหมือนเป็นการถอดสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในโลกของเรา มิติคู่ขนานลิมโบที่นอกจากจะเป็น plot device หรือตัวช่วยในการเล่าเรื่อง เป็นวิธีการที่ดันเต้ใช้ในการต่อกรอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของมันดัส เพราะในโลกปกติพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ ฟังดูไร้ความหวังเหมือนประเทศแถวนี้ไหมครับ ในขณะที่แง่ของฉากการเล่น มันก็มี concept art ที่สร้างสรรค์มากครับ มันมีธีมมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนของแต่ละเขตอำนาจของบอสแต่ละตัว ไหนจะ transition ที่มันดูแล้วเพลินมากๆกับการได้เห็นวัตถุในโลกแห่งความเป็นจริง แต่กระจายกลายเป็นสิ่งใหม่ โดยที่ยังคงไว้ซึ่งรูปโฉมเดิมอยู่ ที่ผมชอบมากที่สุดเลยเนี่ยคือ mission ที่เราต้องไปสู้กับผู้ประกาศข่าว ที่ทางเข้าไปยังตัวสถานีในลิมโบ มันคืออาคารที่กลับหัวครับกับฉากในผับที่มันทำออกมาได้ดุจโลกดูแล้วเมาไปกับแสงสีเหลือเกิน แต่จากที่ผมได้ย้อนกลับไปเล่นครั้งนี้เนี่ยผมก็พอจะรู้เลยว่าคนเขาไม่ชอบอะไรกันในเกมเวอร์ชัน reboot นี้ครับ มันคือ script writing หรือบทของเกมครับ
I'm your prime date, you ugly sack of shit.
คอนเซปต์ Limbo กับการใส่ความจริงจังลงไปในเรื่องราวเนี่ยมันดีนะครับ แต่ในแง่การดำเนินเนื้อเรื่องกับบทพูดของตัวละครเนี่ยขนาดผมไม่ได้เป็นแฟน Devil May Cry หลายอย่างมันก็รู้สึกขัดใจเหมือนกัน อย่างดันเต้ที่เรารู้จักกันจากสุดหล่อสไตล์อีเคเมง ปากแจ๋วติดแซวแต่มันก็อยู่ในระดับที่พอหอมปากหอมคอกลายมาเป็นเด็กมีปัญหาสไตล์อเมริกันชน หัวขบถ สถุน ลูกแซวลูกแซะมีเหมือนเดิมครับ แต่แต่ละคำที่พ่นออกมาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีเครื่องเพศหรือคำหยาบเสมอเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันสัมผัสได้ถึงความพยายามที่จะทำให้ดันเต้เวอร์ชันนี้มันเท่แบบ edgy แต่มันกลับดูเป็นเด็กเหิมมากกว่าครับ อย่างไอฉากเนี้ยอยู่ดีๆพี่แกก็ตีกระป๋องออกจากมือพี่อ้วนคนนี้เฉยเลย คือดันเต้มันหวังดีครับ เพราะไอ้เครื่องดื่มเนี้ยมันสูบพลังชีวิตมนุษย์ แต่มันไม่มีการกระทำอะไรที่มันดูไม่บูลลี่ดูกร่างแทนที่อันนี้หน่อยเหรอ ไหนจะบทพูดที่ต่อร้องต่อเถียงกับบอสแต่ละตัว มันไม่มีคำไหนที่มันเท่ไปกว่านี้แล้วใช่ไหม
Fuck you! Fuck you!
แต่ถ้าอิงจากบริบทที่ตัวเกมมันเล่าจริงจังมากขึ้น มี setup โลกที่ซีเรียสขึ้น มันก็พอเอออห่อหมกไปกับบุคลิกใหม่นี้ได้อยู่ละครับ แต่มันก็มีบางมิติตัวละครที่ตัวเกมนี้ทำได้น่าสนใจอยู่นะครับ คือเราพอจะได้เห็นความอ่อนโยนในจิตใจลึกๆ ได้เห็นพัฒนาการของตัวละครจากวัยรุ่น I don't give a กลายเป็นคนที่เห็นใจผู้อื่น พอจะให้ความรู้สึกว่า character ตัวนี้จับต้องได้ ไม่ได้แข็งกระด้างมีแค่มุมเดียว แต่ไอจุดที่ผมรับไม่ได้ที่สุดเลยเนี่ย คือบทของเวอร์จิลครับ ไม่ว่าจะทั้งการที่เนื้อเรื่องมันนำเสนอ หรือการที่ผมลองใส่ฟิลเตอร์แฟน Devil May Cry พินิจพิเคราะห์ตัวละครตัวนี้เวอร์จิลเนี่ยจากเดิมที่เป็นชายหนุ่มเงียบขรึมมากด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีกลายมาเป็นไอสารเลวมองมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตต่ำต้อย แถมยอมใช้วิธีสกปรกเพื่ออุดมการณ์ฆ่าได้แม้กระทั่งปีศาจที่ท้อง คือผมรับไม่ได้จริงๆ เขาไม่มีวิธีเขียนบทให้เวอร์จิลมันดีกว่านี้แล้วหรือยังไงวะเนี่ย ให้เวอร์จิลมันทำอะไรที่มีปัญญาชน มีวิธีการฉลาดเหมือนที่ตัวเรื่องปูมาว่ามันเป็นหัวหน้ากลุ่มต่อต้านหน่อยได้ไหมจริงๆมันมีอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจดี คือการให้ดันเต้กับเวอร์จิลได้ร่วมมือกัน เข้าขากัน มีจังหวะได้พูดคุยกันเหมือนคนปกติเขาคุยกัน มีแซวมีหยอกกันอ้อร้อนิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่เข้าฉากแล้วต่างคนต่างหันหน้าคนละฝั่งพ่นแต่คำเท่ๆออกมา ก่อนจะจบลงด้วย mission สุดท้ายที่ต้องกลายมาเป็นศัตรูกันเพราะอุดมการณ์เสียดายดันเล่าได้ไม่น่าติดตามมากพอเท่าไหร่เลยครับ คือถ้ามันเล่าดีๆแอบใส่ message นี้มาตลอดเนื้อเรื่องเนี่ย พอถึง mission สุดท้ายมันจะทรงพลังกว่านี้อีกครับ แต่เอาเถอะยังไงซะภาพรวมของเนื้อเรื่องเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นความพยายามของทีมงานที่เราพอจะมองเห็นศักยภาพอยู่ครับ ได้เห็นความจริงจัง ได้เห็นการลำดับเนื้อเรื่องผ่านคอนเซปต์ที่ดี แค่บทบาทที่เขานำเสนอเนี่ย มันหลุดภาพเดิมของ Devil May Cry ต้นฉบับไปไกลแค่นั้นเอง แต่ถ้าจะเกลียดตัว product แค่เพราะใน part นี้ ผมว่ามันดูจะใจร้ายใจดำไปหน่อยละมั้ง ทีนี้มาพูดถึง gameplay กัน อันมานานและกว่าจะได้พูด <laughs> สารภาพก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่แฟน Devil May Cry นะครับ แต่ก็เคยเล่นภาค หนึ่ง สาม และก็ สี่ นิดหน่อย แล้วก็ ห้า ที่ก็ไม่ได้เทพพริ้วไหวอะไรขนาดนั้น เล่นงูงูปลาปลาเสพความเท่อย่างเดียวนี่แหละ แถมเล่นจบจริงๆ มีแค่ภาค สาม ด้วยครับ ซึ่งมันก็เป็นเกมที่สนุกนะ แต่เงื่อนไขเดียวเลยที่คุณจะ enjoy กับมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คือคุณต้อง get good ซึ่งผมไม่ไหวจริงๆอ่ะ ไอ้บอสหมาสามหัวเนี่ย ถ้าบอกจำนวนครั้งการตายให้รู้ ผมอาจจะโดนพวกคุณถมถุยก็เป็นได้ครับ <laughs> แต่พอเป็น DmC Devil May Cry มันทำให้ผมไม่ต้องพยายามเลยครับ หนำซ้ำผมยังชมตัวเองได้อีกว่าทำไมกูเก่งกูเท่จังวะ คือเกมเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะแบบเห็นได้ชัดมากๆ แต่มันก็ยังสัมผัสได้ถึงความเป็น stylish action ในเกมนี้ถ้าเป็นเวอร์ชั่นธรรมดาไม่ใช่ Definitive Edition ตัวเกมจะไม่มีระบบ Lock On นะครับ ที่หากใครเคยเล่นเวอร์ชั่นเดิมมาก็จะขัดใจไม่ใช่น้อยแหละ เพราะมันเป็นตัวกำหนดหลาย ๆ อย่างในเกมการเล่นเลยครับ เช่นการกด Move Set การกลิ้งหลบ หรือแม้แต่การกำหนดศัตรูตัวที่เราต้องการจะกำจัดเป็นอันดับแรก แต่พอไม่มีใช่ว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยจะหายไป แต่มันจะเป็นท่าที่สามารถกดได้ทันที เช่นการกลิ้งหลบที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ lock on ผมว่ามันทำให้จังหวะเข้าออกเนี่ยคล่องตัวขึ้นเยอะ ในภาคนี้ก็ยังมีปืนให้ใช้อยู่ครับ แต่ส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรในเกมการเล่นเท่าไหร่เลย คือพอเรามีความสามารถที่เข้าหาศัตรูได้รวดเร็ว ที่เดี๋ยวผมก็กำลังจะพูดในไม่กี่อึดใจนี่แหละครับ ปืนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการต่อสู้สักเท่าไหร่ ยิ่งพอไม่มี lock on ปัญหาที่ต้องเจอแน่ๆเนี่ยคือเวลากดยิงทีนึง เล็งมั่วซั่วไปหมดเลยครับ ผมก็ยิ่งไม่รู้จะใช้มันทำไม แถมบรรดาท่าพิเศษของปืนแต่ละชิ้น มันจะเป็นการกด สอง ปุ่มพร้อมกันที่มันมีโอกาสติดพลาดบ่อยเหลือเกิน ผมเลยตัดปัญหาไม่ใช้มันเลยครับ ถ้าไม่โดนเกมบังคับให้ใช้อะนะ หนีไปใช้ Angel Lift และ Devil Pull แทนดีกว่า อันนั้นน่ะของโคตรดี ส่วนการกด Move Set มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ เพราะทุกอาวุธมันกดแบบเดียวกันหมด สามเหลี่ยม สี่ ครั้ง combo พื้นฐาน สามเหลี่ยม สอง ครั้ง หยุด แล้วกดสามเหลี่ยมคือ Delay Combo กดเดินหน้า สอง ครั้งแล้วกดสามเหลี่ยม มันก็จะออกมาเป็นท่าที่เราเข้าหาศัตรูอย่างว่องไว หรือทำ damage จากระยะไกล แถมทุก Move Set จะมีสัญญาณบอกที่ชัดเจนว่าเอ็งกดติดแล้วนะ โดยการให้อาวุธเนี่ยเรืองแสงขึ้นมาว่าเออกดติด มันง่าย มันไม่ต้องจำท่าอะไรสลับซับซ้อนเลยอะแล้วมันทำให้การต่อสู้ต่อ combo ลื่นไหลมาก และในภาคนี้ Stylish Rank นี่คือปล่อยเกรดเลยครับขึ้น S ไม่ต้องกดปุ่มให้นิ้วพันกันเลย และถ้าโดนตี Stylish Rank เนี่ยก็จะลดไปที่ระดับ D ให้เราแก้ตัวกลับไปทำ rank ให้มันสูงได้ต่อในไม่กี่อึดใจ แถมจังหวะที่ขึ้น S ซาวประกอบนี่โคตรสะใจ แต่จุดที่ผมชอบที่สุดในระบบการต่อสู้คือรายละเอียดเสริมที่ไม่เกี่ยวกับเกมการเล่นหรอกครับ แต่แต่ละท่ามันจะมีวิธีการนำเสนอให้รู้สึกถึงความเท่ ความดุดัน ฟันทีมีเซบ้าง ใส่ particle effect ให้มันดูรุนแรง ให้มุมกล้องขยับตามบ้าง ให้ความรู้สึกถึงความแรงเต็มเม็ดเต็มหน่วย ผ่านท่าที่มันเหมือนจะกดยากนะ แต่ไม่อะแค่ไม่กี่ปุ่มเนี่ยแหละแต่จุดเด่นในเวอร์ชัน reboot นี้เลยเนี่ย น่าจะหนีไม่พ้นระบบอาวุธเทวทูตและปีศาจที่มีฝั่งละสองชิ้น ที่มันอาจจะดูน้อยหากไปเทียบกับ Devil Arm เวอร์ชันต้นฉบับ แต่ไคลแม็กซ์ของระบบนี้มันอยู่ที่วิธีการเรียกใช้ครับ แค่กด L สอง ครั้ง หรือว่าฝั่งเทวทูต หรือกด R สอง ครั้ง หรือฝั่งปีศาจ แล้วกดโจมตี ดาบ Rebellion ของเราที่ในภาคนี้จะเสมือนเป็นอาวุธฆ่ากลางที่มีท่ารองรับทั้งการต่อสู้กลางอากาศและภาคพื้นดินแต่มันจะไม่สุดสักทางครับ เพราะความสุดโต่งจะมาจากอาวุธของฝั่งเทวทูตและปีศาจที่ดาบ Rebellion จะกลายสภาพเป็นอาวุธฟากที่เราเลือกใช้อย่างลื่นไหลไร้รอยต่อ ซึ่งบรรดาท่าโจมตีหรือ moveset ต่างๆ จะถูกแตกแขนงออกไปได้หลากหลายผลลัพธ์ ให้เราได้ผสม combo จากอาวุธแต่ละชิ้นตามแต่เราจะสร้างสรรค์สำหรับคีย์บอร์ดผมไม่รู้มันกดยากไหมนะครับ แต่ผมใช้จอยเล่นแล้วมัน smooth มากๆ แค่จุ่มปุ่มค้างมันก็ยังเป็นอาวุธนั้นอยู่จนกว่าจะสลับไปกดอีกปุ่ม หรือกระทั่ง delay combo ที่คุณสามารถกดใช้อาวุธชิ้นหนึ่งแล้วให้ปลายท่าของ combo เป็นของอีกชิ้น อือหือคือไม่รู้จะใช้คำไหนอธิบายดีนอกจากลื่นไหลเป็นสายน้ำเลยครับ อาวุธของฝั่งเทวทูตจะเน้นไปที่ combo ต่อเนื่องและการขัดจังหวะศัตรู แลกกับ damage ที่ทำไม่ได้สูงมากนัก เรามีเคียวที่เน้นการโจมตีแบบวงกว้าง และโดดเด่นด้านการทำ air combo ดาวกระจายที่ใช้ในการโจมตีศัตรูหลายตัวพร้อมกันทำให้ศัตรูชะงักได้ชั่วคราว ซึ่งจุดเด่นคือต่อให้เราเปลี่ยนไปใช้อาวุธอื่นศัตรูมันก็ยังจะโดนสถานะชะงักอยู่จนกว่าจะหมดเวลาของเอฟเฟกต์ส่วนอาวุธของฝั่งปีศาจจะเน้นไปที่ความแรง แรงเข้าว่าแลกกับความเร็วในการโจมตีที่เชื่องช้า เรามีขวานที่ใช้ในการจัดการศัตรูที่มีโล่ ฟันไม่กี่ทีโล่ก็แตก และคราวนี้จะตามต่อด้วยอาวุธอะไรก็แล้วแต่ความชอบ เรามีกำปั้นที่นอกจากจะแรง มันยังมีท่าทั้งส่งให้ศัตรูลอยขึ้นไปกลางอากาศ หรือชาร์จเหนือกลางอากาศแล้วต่อยลงพื้นสร้าง damage เป็นวงกว้าง หรือจะใช้ท่า uppercut ซัดคางศัตรูที่ถึกทนตัวนี้เพื่อให้มันหมดสภาพชั่วคราว นอกจากนี้พลังของเทวทูตและปีศาจยังนำเสนอออกมาเป็นระบบเคลื่อนที่ในเกมที่ก็ยังเอามาใช้ในการต่อสู้ได้ด้วย คือ Angel Lift ที่จะดึงตัวเองเข้าหาศัตรู และ Devil Pull ดึงศัตรูมาหาเรา ในแง่การต่อสู้ถือว่าเป็นระบบที่ทำให้การปะทะกับศัตรูมีความประติดประต่อลื่นไหล เป็นหนึ่งในเครื่องมือในการสรรสร้าง combo ที่เพลินใช้ได้เลยครับ ดึงศัตรูมาฟันจากอากาศ พุ่งตัวไปฟันจากระยะไกล แล้วต่อด้วยอาวุธไหน ท่าอะไร อันนี้แล้วแต่เรา ส่วนในแง่การนำมาใช้ในการเคลื่อนที่ ต้องเรียกว่ามันเป็นระบบหลักเลยล่ะครับ ในภาคนี้ฉากการเล่นจะมีความเป็น platformer หรือว่าการเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ต่างระดับมากกว่าเกมเวอร์ชั่นต้นฉบับครับ ที่มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอก ตัวเกมมันไกด์เราตลอดว่าต้องใช้ท่าดึงหรือว่าพุ่งตัว แต่ผมชอบตรงที่ความสร้างสรรค์ในการเอาสองท่านี้มาใช้งานเนี่ยแหละ อย่างในฉากนี้ที่เราต้องใช้ท่า Devil Pull ในการดึงตู้เซิร์ฟเวอร์มาทับทหารเพื่อให้แคทหนี หรือในฉากนี้ที่เราต้องใช้ Angel Lift และ Devil Pull ในการช่วยเหลือให้แคทและเวอร์จิลหลบหนีได้อย่างปลอดภัย คือมันมีความเข้าใจคิดในการนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการเล่าเรื่องดีอะดูเป็นของใหม่ที่สำคัญกับเกมจริง ๆ และสิ่งสุดท้ายที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมใช้ในวิดีโอนี้คือ Devil Trigger ในเวอร์ชั่นเนี้ยดันเต้ไม่ได้กลายร่างเป็นปีศาจแล้วเก่งขึ้น แต่มันคือการหยุดเวลาแล้วส่งศัตรูลอยขึ้นกลางอากาศ โดยที่ตัวเราทำ damage ได้แรงขึ้น regen เลือดอย่างช้าๆ ในขณะที่อยู่ในร่างนี้ ผมว่ามันเข้าขั้นอิมบากว่าร่างปีศาจอีก คือตัวเกมปกติมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอ่ะ ยิ่งพอใช้ท่านี้เกมแม่ง easy mode ไปเลยครับ ผมเลยไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่อ่ะ ฟันเพียวๆเอาเนี่ยแหละ จวนตายถึงจะได้ใช้ ยังดีที่เกมนี้มันไม่ค่อยแจก Devil Trigger Gauge ให้เราเยอะสักเท่าไหร่ ไม่งั้นเราบอกตามตรงว่าสภาพเหมือนเรากำลังโกงเกมอยู่เลยครับ อาวุธใหม่ ระบบใหม่ และการตีความท่าเดิมให้ออกมาสดใหม่ พอเอามารวมกัน เกมการต่อสู้มันออกมาดุดัน ลื่นไหล เดือดสะใจ โดยที่ฉากหลังของความแอคชั่นสุดมันนี้ ผู้เล่นไม่จำเป็นต้องตะเกียกตะกายพยายามให้ตัวเองเก่ง เพื่อที่จะได้ผ่านอุปสรรคของเกม แต่มันกลับผ่านการควบคุมที่ไม่ซับซ้อน แถมยังมีช่องว่างให้ผู้เล่นได้เติมแต่ง combo ทั้งภาคพื้นดินและอากาศได้อย่างสร้างสรรค์ เปิดด้วยท่าภาคพื้นดิน แล้วจบด้วยกลางอากาศ หรือจะส่งมันลอยขึ้นมาหาเรา เอามันลงและเกี่ยวมันขึ้นมาใหม่ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไอเดียของเราว่าจะสรรสร้างออกมายังไง และพอรวมเข้ากับศัตรูในเกมที่ดีไซน์ออกมาให้เราต้องรู้จักการใช้พลังเทวทูตและปีศาจให้เหมาะสม มันก็เป็นภาพการต่อสู้ที่นอกจากจะฟันดาบเอามัน เรายังต้องใช้จังหวะในการประเมินสถานการณ์ รับมือศัตรูที่ระบบต่อสู้มันเอื้อให้เราตัดสินใจได้อย่างฉับพลัน ศัตรูบางตัวมันจะมีโล่ที่หากไม่ใช้ขวานของฝั่งปีศาจในการพังโล่มัน เราจะทำ damage กับมันได้ลำบากมากๆ ในขณะที่บนอากาศมีศัตรูที่ลอยได้ การใช้ Angel Lift หรือ Devil Pull ในการไปหามัน คือวิธีการกำจัดความน่ารำคาญ หรือในบางจังหวะ เราจะเจอแม่มดที่มีโล่พลังงานคอยป้องกันให้ตัวมันเอง หรือพันธมิตรของมัน หากเราไม่ใช้ดาวกระจายเทวทูต ตัดจังหวะมัน ศัตรูตัวอื่นก็จะมีช่องว่างมากมาย มารุมกินโต๊ะเรา หรือในบางจังหวะ สัดส่วนของศัตรูกลางอากาศมันเยอะกว่าภาคพื้นดิน แต่ทำไมเราไม่ใช้อาวุธเทวทูตที่มีจุดเด่นในการเกี่ยวศัตรูจากพื้นขึ้นมา แล้วค่อยพุ่งฆ่าเรียงตัวด้วย Angel Lift ไปเลยล่ะ คุณดูเกมการเล่นที่เกมนี้มันเสิร์ฟให้ดิ มันโคตรจะลื่นไหลอ่ะ แต่โอเค คือมันก็มีศัตรูที่ชวนน่าหงุดหงิดอยู่หลายตัวแหละครับ อย่างตัวเนี้ยถ้าเราไม่ parry การโจมตีที่มันปล่อยมา ตีไปเหอะเป็นชาติกว่ามันจะตาย หรือศัตรูเหล่านี้ที่ต้องใช้อาวุธให้ถูกต้องตีมันไม่งั้นยังไงก็ไม่เข้า น้ำแข็งก็ใช้เทวทูต ไฟก็ใช้ปีศาจ จากที่กำลังทำ combo เดือดๆทะลุถึง sensation กลายมาเป็นต้องไปหาวิธีจัดการไอ้พวกนี้ก่อนปัญหาถึงจะจบ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันคือการที่ตัวเกมเพิ่ม step ความท้าทายเพื่อผู้เล่นที่สับเปลี่ยนอาวุธ หรือบังคับเกมนี้ได้อย่างเชี่ยวชาญ เพื่อตอบโจทย์เกมเมอร์สาย hardcore หรือแฟนจากเกมต้นฉบับที่ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องหวานหมูสำหรับพวกเขาแหละนะครับกับอีกจุดหนึ่งที่ผมขอติเป็นอย่างสุดท้าย และมันทำให้เสียตัวตนของ Devil May Cry มากๆครับ คือ Boss Fight Boss Fight ในเกมนี้มันง่ายเกิน ไม่ได้จะบอกว่าตัวผมเก่งนะครับ แต่มันง่ายจริงๆ ทั้งการหลบจังหวะการเข้าทำมันคล้ายกันไปหมดเลยครับ แต่จุดที่ผมชอบในการสู้บอสคือตัวเกมเนี่ยจะนำเสนอว่าเราต้องใช้ Angel Lift และ Devil Pull กับพวกมันยังไง ใช้ในการหนีเพื่อไปต่อสู้ที่แพลตฟอร์มอื่นไหม หรือว่าใช้ในการดึงให้มันเสียศูนย์แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็คือการตีตีฟันฟันหลบหลบแล้วก็หาจังหวะเข้าไปอัดมันใหม่อะครับ จะมีก็แค่บอสบ๊อบบาบาสที่ผมชอบคอนเซปต์ของการได้ต่อสู้ในเครือข่ายภายในของห้องสัญญาณข่าวมากเลยครับ แล้วก็ได้หลุดไปสู้กับศัตรูกลายเป็นมุมกล้องจากเฮลิคอปเตอร์ทีมข่าวที่มันเท่และก็เข้ากับบริบทของตัวบอสนี้ดีครับ
Now, what we have here is some truly shocking footage of the terrorists.
โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าถามว่า DmC Devil May Cry เป็นเกมกาก เกมหมา เกมกระจอก เกมห่วยเลยไหม Hell no ไม่เลย ไม่เฉียดด้วยซ้ำ ถ้าเราตัดเรื่องที่ Ninja Theory เขาแซะเขาแขวะ Devil May Cry ต้นฉบับ คุณจะมองเห็นความใส่ใจในการสร้างเกมนี้ได้อยู่ครับ โอเค ในแง่เนื้อเรื่องบทมันอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่มันก็ถือว่าเป็นรสชาติใหม่ที่น่าสนใจ ดูซีเรียสจริงจัง จับต้องได้แม้ไอ้เวอร์จิลมันจะสันขวานแค่ไหนก็เถอะ ประเด็นของภาพลักษณ์ใหม่ดันเต้ อันนี้ผมคงไม่ไปขอสู้กับแฟนๆภาคต้นฉบับเขานะครับ แต่เอาเป็นว่าส่วนตัวผมไม่ได้ติดใจอะไรขนาดนั้น เพราะตามบริบทของเนื้อเรื่องเนี่ย มันก็พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมถึงต้องออกมามี character แบบนี้ แถมผมก็ชอบที่ตัวละครมีพัฒนาการด้านนิสัยที่มันทำให้ดันเต้เวอร์ชันนี้ดูติดดินจับต้องได้ จากที่เวอร์ชั่นต้นฉบับ เราเหมือนเป็นเพียงผู้สังเกตการอยู่ไกลๆ รอเสพความเท่ ความ no context แบบห่างๆ <laughs> ส่วนงานออกแบบฉากการเล่น คุณน่าจะสัมผัสได้ว่าเขาจริงจัง ลงแรงกับมันขนาดไหน นี่คือหนึ่งในเกมที่มี Visual Art ที่ผมชอบและรู้สึกว่าดูดีมากเกมหนึ่งเลยครับ เอาไปเทียบกับหลายๆเกมในยุคปัจจุบันนี้ก็ยังได้เลย หรือแม้แต่ gameplay เอง โจทย์ที่ Capcom ให้มา ผมว่าพวกเขาก็ทำมันสำเร็จนะครับ แม้กลิ่นอายหลาย ๆ อย่างของเกมต้นฉบับมันจะถูกลดทอนหรือเปลี่ยนไป แต่มันก็ทำออกมาได้สนุกสะใจไม่ใช่เหรอ DmC Devil May Cry เป็นเกมที่ดี อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็ไม่ได้เข้าใกล้เกมห่วยเลยครับสำหรับใครที่ไม่เคยลอง ผมก็อยากจะให้คุณได้พิสูจน์ด้วยตัวเองดูครับ ระบบ Combat มันพร้อมจะต้อนรับทั้งคนที่ไม่เก่งเกมแนวนี้ และผู้เล่นระดับ Expert ส่วนแฟนๆ Devil May Cry ผมคงไม่สามารถไปบังคับจิตใจพวกคุณให้เกลียดเกมนี้ได้น้อยลง แต่ผมเชื่อว่ากาลเวลาน่าจะทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นลดน้อยลงไปบ้างครับ ไม่แน่การที่คุณเปิดใจกลับไปเล่นเกมนี้อีกครั้งในมุมมองและประสบการณ์ชีวิตที่มากขึ้น มันอาจจะกลายเป็น Devil May Cry หนึ่งภาคที่คุณ enjoy ไปกับมันไม่น้อยกว่าเวอร์ชั่นต้นฉบับก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ดูมาถึงช่วงท้ายตรงนี้ ผมขอขอบคุณพวกคุณมากๆเลย ผมหายไปเกือบเดือนได้มั้ง แต่พวกคุณก็ยังไม่ทิ้งผมไปไหนเลย ผมเลยอยากจะกอดพวกคุณแล้วก็กระซิบข้างหูว่าสรังเฮโย <laughs> ก่อนจากกันผมรบกวนอะไรอย่างสิครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อย แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมอยากที่จะผลิตผลงานชิ้นถัดๆไปแล้วครับ แต่สำหรับใครที่มีเงินเหลือ หรืออยากเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ผมเอาเงินไปซื้อเกมมาทำคลิป ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือเกมใหม่ ผมเปิดระบบสมาชิกไว้แล้วนะครับ จริงๆผมเปิดไว้นานแล้ว แต่ยังไม่กล้าเอามาขายกับพวกคุณ <laughs> และก็ไม่อยากเอาไปขายระหว่างคลิปด้วยกลัวขัดจังหวะการดูครับ ผมตั้งไว้ในทุกระดับแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ผมไม่กล้าคิดแพงกว่านี้เลย เพราะผมยังไม่รู้ว่าจะให้อภิสิทธิ์พิเศษอะไรกับสมาชิก นอกเหนือจากอีโมจิไว้เอาไปเล่นในช่องคอมเมนต์หรือช่องแชทกัน แต่ในอนาคต ถ้าผมสามารถขยับขยายตัวมาทำ YouTube ได้แบบ full time ผมจะหาความพิเศษให้พวกคุณมากกว่านี้แน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ